ในช่วงรู้สู้โลกวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดที่มีแนวคิด จัดตั้งเป็นเมืองเกษตรสีเขียว อาหารปลอดภัย วิถีไทยล้านนาค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับบุคคลสำคัญที่ถือว่าเป็นผู้ริเริ่มโครงการเลยนะคะ มาพูดคุยกับผู้จัดการโครงการบูรณาการอาหารปลอดภัยเชียงรายเป็นสุข คุณกิตติทิศกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกิตติคะต้องถามก่อนเลยนะคะว่าโครงการบูรณาการอาหารปลอดภัยเชียงรายเป็นสุขเนี่ยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โครงการอาหารปลอดภัยเชียงรายเป็นสุขนะครับ เราได้รับทุนจาก สำนักงานกองทุนสนับสนุนส่งเสริมสุขภาพ หรือเรียกว่าสสสนะครับ ให้มาดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงทางอาหารในจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยเราเนี่ยได้รับทุนมาเป็นเวลาทั้งหมด 3 ปีแล้วนะครับ ปีนี้เข้าปีที่ 3 มาทำเกี่ยวกับในเรื่องของการบูรณาการการทำงานของจังหวัดเชียงรายนะครับ เพื่อ ใช้ศักยภาพของจังหวัดเชียงรายในเรื่องของเป็นเมืองเกษตร เมืองท่องเที่ยว แล้วก็เมืองการค้าชายแดน ใช้ศักยภาพตรงนี้มา แก้ไขปัญหาให้กับจังหวัดเชียงรายในเรื่องของสุขภาวะสังคมเศรษฐกิจ แล้วก็สิ่งแวดล้อมของจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยเรามีการทำงานบูรณาการกันตั้งแต่ ภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน แล้วก็ภาคสังคมนะครับ ที่เข้ามาทำงานจับมือกันตรงนี้นะครับ เกิดการขับเคลื่อนของจังหวัดเชียงรายอย่างมีส่วนร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคของสภาเกษตรกร หรือธนาคารธกส.หรือแม้กระทั่งมหาลัยนะครับ ก็เข้ามามีส่วนเชื่อมตรงนี้ และก็ยังโชคดีที่ได้พระอาจารย์วพระมหาวุฒิชัยที่ท่านเข้ามาสนับสนุนในการ ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ขับเคลื่อนตรงนี้อีกทางหนึ่งนะครับ
แล้วเรามีแนวทางยังไงคะที่เข้าไปสร้างเครือข่ายเกษตรกรสีเขียวได้
เกิดจากการที่เรานะครับได้ทำงานในเพื่อสังคมนะครับ โดยตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นนายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงรายนะครับ เรามีโอกาสได้ทำงานในส่วนของยุทธศาสตร์จังหวัด แล้วเราก็ได้รู้จักหัวหน้าส่วน แล้วก็ทีมทำงานในของจังหวัด เราก็ได้มีการพูดคุย แล้วก็ถกกันว่าเราควรจะมาทำงานเชื่อมโยงกันนะ และทำยังไงให้เกิดผลประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยอย่างมีส่วนร่วมแล้วก็อย่างยั่งยืนได้ด้วยยังไงนะครับ แล้วก็ภาคเอกชนที่เราเข้ามาร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอการค้าจังหวัดสภาอุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ชมรมร้านอาหาร ชมรมโรงแรม แล้วก็ผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเราก็ได้มีดำรินะครับ แล้วก็มีการเวิร์กช็อป แล้วก็มีการผ่านการกระบวนการคิดการมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับ มันก็เกิดเครือข่ายที่จะทำงานตรงนี้ด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็มีการนำแนวความคิดเนี่ยไปเล่าให้กับเครือข่ายที่เป็นทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ทั้งเครือข่ายภาค ประชาชนที่จะเป็นของเกษตรกรนะครับ องค์กรภาคีต่างๆเนี่ย ไปแชร์ความคิดตรงนี้ท่านเห็นด้วยไหมที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ด้วยกันสุดท้ายมาเนี่ยมันก็เกิดการยอมรับในการที่ทุกคนเห็นว่ามันเกิดประโยชน์จริงๆที่เกิดขึ้น ในส่วนทั้ง ประชาชนโดยทั่วไปแล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็สร้างมิติใหม่ของการทำงานที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนแล้วก็ตอบโจทย์การพัฒนาของจังหวัดเชียงรายของเราครับ
ค่ะ ถึงวันนี้ดำเนินงานมากี่ปีแล้ว แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เราดำเนินการมาก็เข้าปีที่3นะครับ ก่อนหน้านั้นไม่ใช่ไม่ดำเนินการนะครับก็มีการแชร์กันแนวความคิดกันแต่ว่า จากการที่ได้รับงบจากสสสเนี่ยขับเคลื่อนมาเป็นปีที่3นะครับปีแรกเนี่ยเราสร้างรูปแบบของแนวความคิดที่จะให้ตกผลึกนะครับแล้วก็มีการสำรวจข้อมูลนะครับเพื่อที่จะได้หาวิธีการว่าเครื่องมือของโครงการเนี่ยควรจะมีอะไรมั่งแล้วก็ประกอบไปด้วยอะไรมั่งนะครับเมื่อได้ปีแรกนี้ได้ชุดเครื่องมือเสร็จพอปีที่2เนี่ยเราทำการขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนให้เกิดโมเดลอย่างเงี้ย ทดลองใช้นะครับตั้งแต่โมเดลที่เป็นเกษตรกรโมเดลที่เป็นช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยโมเดลที่เป็นการพัฒนาโรงแรมร้านอาหารให้ปลอดภัยแล้วก็การสร้างเครือข่ายผู้บริโภคตลอดจนเชื่อมกับการท่องเที่ยวที่เป็นชุมชนแล้วก็มาเชื่อมกับการท่องเที่ยวที่ เชิงสุขภาพที่เข้ามาขับเคลื่อนตรงนี้นะฮะภาพโมเดลนี้จะถูกขับเคลื่อนในปีที่2นะครับแล้วก็เอามีการสังเคราะห์ประเมินผลแล้วก็มาสรุปปีที่3จะต้องให้เกิดต้นแบบของแต่ละที่ในจังหวัดเชียงรายให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างแท้จริงนะครับ
ซึ่งนอกจากการที่จะให้เกษตรกรเนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืนแล้วเนี่ยยังสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ช่วงที่เขาปรับเปลี่ยนในการทำเรื่องเกษตรจากเกษตรเคมีเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยดินโครงสร้างของดินเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์มันต้องมีการเทคนิคในการแปรรูปที่ดินให้พืชเจริญเติบโตช่วงปรับเปลี่ยนนี้มันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นเขาจะมีปัญหาในเรื่องของรายได้เพราะเกษตรส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เรื่องของการทำเรื่อง การท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยเข้ามาสนับสนุนเขาให้เกิดการรวมกลุ่มแล้วก็ดึงเอาลูกหลานของเขาเนี่ยกลับเข้ามาช่วยในการพัฒนาชุมชนแล้วก็การท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมันสามารถทำให้เขาเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นจากใช้เรื่องกระบวนการท่องเที่ยวแล้วก็การท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมันช่วยในการที่ จะทำในเรื่องของเกษตรปลอดภัยโดยเอาวิถีการทำเกษตรเนี่ยไปเป็นโปรแกรมขายให้กับ นักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเที่ยวในท่องเที่ยวชุมชนและศึกษาดูงานในพื้นที่ของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ย เกิดรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นสินค้าเกษตรที่เขาแทนที่จะต้องไปขายในช่องทางตลาดก็ขายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือน
ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วในอนาคตเนี่ยเราคาดหวังหรือวางเป้าหมายไว้กับโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
เราผลักดันโครงการของเราเนี่ยนะครับเข้าไปมีส่วนของการขับเคลื่อนของยุทธศาสตร์อารยธรรมล้านนาใช้ชื่อโครงการว่าอาหารล้านนาปลอดภัยเราก็จะใช้รูปแบบของจังหวัดเชียงรายที่เป็นต้นแบบเนี่ยเข้าไปขับเคลื่อน รูปแบบของการขับเคลื่อนการท่องเที่ยว โดยใช้อาหารในตัวเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ตรงนี้ในกับ 5 จังหวัดภาคเหนือนะครับ ก็จะมีทั้งเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แล้วก็ใช้เชียงรายเนี่ยเป็นต้นแบบนะครับ
ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการบูรณาการแบบครบวงจรเลยทำให้เกษตรกรรวมถึงประชาชนเนี่ยอยู่ได้อย่างมั่นคง และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากคุณกิติมากเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
การเซ็น MOU ครั้งที่2เนี่ยก็เป็นการขยายเครือข่าย ที่เคยเซ็น MOU ครั้งแรกให้มีความกว้างขวางขึ้นระหว่างผู้ผลิต ส่วนราชการและก็ร้านอาหารให้มาเชื่อมโยงกันให้ได้ ซึ่งขณะนี้ก็เริ่มเชื่อมโยงกันได้ในระดับที่ดีพอสมควร ต่อไปนี้เกษตรกรจะทำการผลิต สินค้าทางการเกษตรก็ผลิตตามความต้องการของตลาด เพราะเรารู้แล้วว่าตลาดในอีก 60 วันข้างหน้า 30 วันข้างหน้า ต้องการผลไม้พืชผักชนิดใดครับ ต้องการให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น เกษตรกรมีสุขภาพดี และก็คนมาเที่ยวเชียงรายได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัย ซึ่งอันนี้จะเป็นเมืองของอาหารปลอดภัย ซึ่งผมคิดว่าเป็นมนต์เสน่ห์ของการท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งคิดว่าจะทำให้คนมาเที่ยวเพื่อมาบริโภคอาหารที่ปลอดภัยที่เชียงรายครับ
เรื่องการสร้างเครือข่ายนี้มีหลายรูปแบบนะเราทำร่วมกันณเวลานี้ภาคีของเรานี่มีมหาศาลเลย ถ้าพูดตรงๆเนี่ยเครือข่ายอินทรีย์ในเชียงรายเนี่ยนะเครือข่ายอาหารปลอดภัยเนี่ยถือว่าเข้มแข็งและเป็นรูปธรรมที่สุด เมื่อเทียบกับทุกๆจังหวัด อย่างจังหวัดเชียงรายปีที่แล้วเราก็มีการแถลงข่าวนะเป็นจังหวัดอินทรีย์แห่งแรกของไทยเป็น Green Province นะซึ่งยังไม่มีที่ไหนทำ และร้านโฮลฟูดคือร้านอินทรีย์แท้ๆเนี่ยส่งเสริมเกษตรกรให้ผลิต พืชผลอินทรีย์เนี่ยเราก็มีเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเห็นไหม นอกจากนั้นที่อาตมาภาพทำและทางธกส.มาส่งเสริมเนี่ยเราก็มีครอบคลุมมากกว่า142ชุมชน ชุมชนเหล่านี้เนี่ยกระจายอยู่ทุกอำเภอ นะกระจายอยู่ทุกอำเภอและที่สสส.มาจัดอบรมอีก อาตมาภาพคิดว่าตอนนี้ทั้งเครือข่ายทั้งคนที่ตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ยในเชียงรายเราหนาแน่นเป็นรูปธรรมและครอบคลุมที่สุดละ